อาคืนนี้สนุกมากๆเลยนะครับ
เออ <laughs> จะไปต่ออีกไหมเนี่ย ช้าไป ใช้เวลาไปตั้งเจ็ดวินาทีครึ่ง อันนั้นไม่จำเป็นต้องใช้หรอก
เอ๊ะ
ฉันได้ยินว่าเธอเน่ะกลายเป็นพวกแบบนั้นไปแล้วนี่
อือ
คิม
คุณทำฉันตกใจหมดเลย
มีอะไรเหรอ
ผู้หญิงคนนั้นเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
ฮะ รูปร่างมาใช่เล่นเลยนี่ คุณว่ามาคิม
ฉันว่ามันแปลกๆนะคะ
อย่าสนใจเลยนะ แพตตันกำลังรออยู่ที่รถนะ ยังไงซะคุณช่วยอยู่เป็นเพื่อนผมต่ออีกหน่อยเถอะนะ ฮะ
ถึงตัวพลเรือนแล้ว
ในนามของพระเจ้า เราจะทำลายผีดิบอันชั่วช้าด้วยลิ่มเหล็กอันเป็นนิรันดร์ อาเมน ยิงเลย เอาเลยยิงเลย ภารกิจเสร็จสิ้น จะลบหลักฐานในที่เกิดเหตุ รับทราบ
ขอโทษค่ะ
เคยได้ยินว่าคนที่ทำพลาดในการรบครั้งแรกจะอายุยืน แต่หากในกรณีของคุณแล้วคงจะอยู่จนเบื่อกันไปข้างเลยละมั้ง
คงงั้นนะมั้ง
ในนามของพระเจ้า
เราจะทำลายผีดิบอันชั่วช้าด้วยลิ่มเหล็กอันเป็นนิรันดร์ อาเมน
อาเมน
วิกตอเรีย
คะ
ได้ยินว่าพวกคนในหน่วย ดี สิบเอ็ด ปฏิบัติกับคุณราวกับว่าคุณเป็นแขกของพวกเขา ผมจะไม่ทำแบบนั้นเวลาที่ออกปฏิบัติการหรอกเหรอ แต่ว่า
อย่าได้ปฏิบัติกับดิฉันแบบนั้นเลยนะคะ ถึงเป็นเวลาอื่นก็เถอะ
ก็อยากจะทำแบบนั้นอยู่นะ แต่คุณเป็นพวกเอาใจยากนะ
เอาใจยากเหรอ
คุณวิกตอเรียครับ เราได้เตรียมข้าวของเครื่องใช้ที่คุณต้องใช้แล้วครับ
เออ เออคือเอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อ
เชิญทางนี้ครับ
เออ เออคือ
ผมควรจะแนะนำตัวเองผมชื่อวอลเตอร์ครับ คุณหนูอินเทกราน่ะท่านสั่งให้ผมดูแลคุณให้ดีๆนะครับ
ฉันเป็นพวกเอาใจยากเหรอคะ
เอาใจยากเหรอ ไม่ได้เอาใจยากอะไรหรอกครับ ก็แค่คุณใช้พวกเครื่องเงินไม่ได้เท่านั้นเอง
อ๋อ เออ ฉันไม่ค่อยใช้พวกเครื่องเงินอยู่แล้วคงจะไม่เป็นปัญหาหรอกมั้งคะ
อืม
เออ คือฉันหมายถึง
ขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งว่าอย่าเผลอไปเดินตอนกลางวันล่ะครับ
ฮะ
นี่แหละครับห้องที่คุณต้องใช้ต่อไป
แสงดูเป็นธรรมชาติดีจัง <laughs> เตียงแบบนี้แหละที่ฉันอยากนอนชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ ขยับได้ เออมันคืออะไรเหรอคะ
อ๋อถ้าคุณอยากจะนอนหลับฝันดีช่วงกลางวันคุณก็ควรจะปิดฝาเอาไว้นะครับ
โลงศพเหรอเนี่ยโถ่เอ้ย
อืม
อืม อืม ฮ่า นอนตอนกลางคืนไม่ได้เหรอ
อย่าไปดูดเลือดคนโดยไม่ทันยั้งคิดล่ะ
ฉันไม่ทำอย่างนั้นหรอกค่ะ
เพิ่งรู้ว่ามีงานอดิเรกคือเก็บสาวๆมาไว้เป็นเพื่อน
งานอดิเรกเลย ตำรวจสาวคนนั้นน่ะเลือกเองต่างหากแล้ว
ฝึกเธอให้ดีๆก็แล้วกันอาลูคาส บนถนนสาย สิบเจ็ด ในเบอร์มิงแฮม มีบางคนทำการฆาตกรรมหมู่ทั้งครอบครัวขณะเดินทางขึ้นเหนือ เราพบร่องรอยการดูดเลือด แถมยังทิ้งข้อความสบประมาทพระเจ้าด้วยเลือดอีกด้วย คงไม่ได้มีคนเดียวหรอก
แวมไพร์ชั้นต่ำมีมากขึ้นเรื่อยๆ
มีหน้าที่วิเคราะห์สถานการณ์ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
งั้นคืนพรุ่งนี้
เอ้ย เฮ้ย อ้า
วู้เย้ <laughs> อย่างไหนๆก็เทียบไม่ติดเลยนะเนี่ยนะเจสสิก้า
เธอสำเร็จแล้วสินะ
ใช่
เหลืออีกเก้าครอบครัวเท่านั้น
เมื่อเราทำสำเร็จ พวกเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นไปทวีคูณเลยล่ะ แล้วเราก็จะอยู่ชั่วนิรันดร์
นี่แร
ฮะ
ทำกันเถอะ
<laughs> อีกเดี๋ยวพวกนี้ก็จะกลายเป็นผีดิบแล้วนะ
ช่างหัวมันสิสนทำไมเล่า
เธอนี่มันเลือดเดือดสุดๆแล้วนะ
แล้วเธอล่ะ
ฉันเองก็เหมือนกัน
เอ่อ เอ๊ะ ฮะเอ่อค่ะ
ลองนี่สิเด็กใหม่
หนหนักขนาดนั้นจะไหวเหรอคะ
<laughs>
อืม เข้าใจแล้วล่ะ อะ ปืนรุ่นใหม่เหรอคะเนี่ย พลาสติกเหรอ
<laughs> ปืนนี้หนักสามสิบสามปอนด์ยังไม่รวมแมกกาซีนเลยนะ
หนักขนาดนั้นเลยเหรอ
เล็งเป้าผิดแล้วละ
ฮะ
ถ้าเป้าหมายเป็นมนุษย์ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ แต่ว่าเป้าหมายของเราน่ะ มันต้องเล็งตรงจุดนี้
เรียกรวมพลกองร้อยการเรตออกปฏิบัติการ วู้ <laughs> นี่แน่
ว้าอ้อ กองร้อยกาเรตได้ทำการปิดถนนสายสิบเจ็ดแล้วครับท่าน แผนกำจัดวันนี้แอนคลาย จะสำเร็จเสร็จสิ้นภายในเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีข้างหน้าครับผม
พวกนั้นกลายเป็นแวมไพร์ที่ไม่รู้สึกตัวเองเลยสักนิดเดียวว่าตัวเองเป็นอะไร แวมไพร์แบบนี้ไม่เคยมีมาก่อนเลยนี่
ดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้นครับท่าน
แล้วเธอไม่อยากกลับไปลุยอีกเหรอ
ไม่ครับ ถ้าเทียบกับหน้าที่ที่คอยดูแลคุณหนูอินเทกราหน้าที่อื่นก็นับว่าไม่มีความสำคัญอีกแล้วล่ะครับ
เรฟ
อะไรอ่ะ
เราจะมีชีวิตชั่วนิรันดร์ใช่ไหมอ่ะ
จะมีชีวิตแบบนี้ตราบชั่วฟ้าดินสลายเลยสุดยอด
เราจะรักกันชั่วนิรันดร์เลยแล้วนะ
ฮะ
ชั่วนิรันดร์
ยืนยันเป้าหมาย <laughs> ปล่อยระดับการบังคับควบคุมที่หมายเลขห้า
ผมต้องขอบคุณพวกนั้นด้วยความจริงใจเลย ที่ทำให้เราได้สนุกสุดๆแบบนี้ <laughs> อะไรนะเฮ้ย เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นอะเรฟ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ จะไปรู้ได้ยังไงอ่ะ
ฉันไม่ชอบเลยอ่ะรีบเข้าเมืองกันเถอะนะ
หุบปากเถอะนะพูดอยู่ได้อะโธ่ เฮ้ยใครน่ะ อะไรเนี่ย บ้าจริงๆเลยบี้มันเลย
ไร้สติและคุมไม่อยู่ จะเปลี่ยนร่างให้กลายเป็นหมอกหรือว่าค้างคาวก็ยังทำไม่ได้
เฮ้ยแกเป็นใครกันแน่
พวกแกฆ่าผู้หญิงกับเด็กทั้งๆที่ไม่ได้หิวเลยสักนิดเดียว สนุกมากไหมฮะ ไอ้นั่น เป็นวิธีสนองตัณหาตัวเองหรือยังไง ทำเหมือนหนังบอนนี่แอนด์คลายแล้วจะเจ๋งอย่างนั้นเหรอ
แล้วแกจะทำไมอ่ะ
ขยะอย่างแกอยากมีชีวิตเป็นอมตะอย่างนั้นเหรอ แวมไพร์ที่จะอยู่ชั่วนิรันดร์ เจียมตัวซะบ้างจะเป็นไรไป
อี อี ฮ่าฮ่าฮ่า แกแกเป็นตัวอะไรกันแน่วะเนี่ยฮะ
ไม่ฉันไม่ชอบเลยจริงๆ
ช่างหัวปลาไหลเล่า
ไม่นะ
อย่าพลาดอีกนะตำรวจสาว
มีเป้าหมายเดียวกำลังมุ่งหน้ามาทางเรา ระยะทางห้าร้อยหลา
ตอนนี้คุณน่าจะเห็นเจ้าหล่อนได้แล้วนะ
เอ๊ะตั้งห้าร้อยหลาเนี่ยนะ บ้าน่ะ เห็นจริงๆด้วย แต่ว่าก็ไม่เห็นต่างจากเด็กสาวคนอื่นเลยนี่ นั่นน่ะเหรอคือแวมไพร์
ในนามของพระเจ้า เราจะทำลายผีดิบอันชั่วช้าด้วยลิ่มเหล็กอันเป็นนิรันดร์อาเมน ยิงเลยวิกตอเรียพิสูจน์ให้รู้ว่าคุณแตกต่างจากพวกมัน
เป้าหมายชัดเจน
เซลาสวิกตอเรีย นั่นคือเป้าหมายของคุณ เป้าหมายถูกกำจัดแล้ว อาลูคาร์ดกำจัดเป้าหมาย เอ เป้าหมาย บี เจ้าหน้าที่เซลัสวิกตอเรียเป็นผู้กำจัด รับทราบ ถอนกำลังทันที วิกตอเรีย ขอต้อนรับสู่องค์กรเฮลซิง
ดีมากตำรวจสาว
ฮะ ฉันน่ะนะ คือเซลัสวิกตอเรีย นั่นชื่อของฉัน
เธอกลายเป็นสิ่งที่ไม่อาจเดินโทงๆได้ท่ามกลางแสงแดดได้อีกต่อไปแล้วนะ
ฮะ
ดื่มเลือดซะ
เฮ้ย
ถ้าหากเธอไม่ดื่มร่างกายก็จะอ่อนแอนะ ทำตามที่สั่งซะ
ค่ะ เจ้านาย
I never really feel quite right, and I don't know why. All I know is something's wrong. Every time I look at you, you seem so alive. Tell me, how do you do it? Walk me through it. I follow in every Maybe on your own you take a cautious step. Do you wanna give it up? But all I want is for you to shine, shine down on me. Shine on this light that's burning out. Shine, shine down on me. You show me something. Shine on this light that's burning out. You give me something that I never know. Shine down. You can show me.
โฮโฮโฮ เรฟผู้นุ่มนวลและอบอุ่น
ก่อนใช้ต้องวางแผนดีๆ สรุปแล้วแกคือใครกันแน่